สวัสดีค่ะ นิชารัตน์ Nicharas Trading นะคะ วันนี้นะคะมีทริคดีๆมาให้กับเทรดเดอร์อีกแล้วนะคะ มีหลายท่านนะคะมีคำถามที่ถามเข้ามานะคะว่ามีคู่เงินไหนบ้างนะคะ ที่วิ่งทางเดียวแล้ววิ่งตรงข้ามกับทองคำนะคะ หรือ Forex Correlation นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะมีคำตอบนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยสำหรับคู่เงินแรกนะคะ ที่อยากจะบอกเลยนะคะ ก็คือในตัวของวิ่งทางเดียวกันนะคะ อย่างแรกเลยก็จะตัวของ Gold นะคะ แล้วก็ในตัวของ Oil นั่นเองนะคะ หรือน้ำมันนั่นเองนะคะ จะวิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะในตัวของ Gold นะคะ แล้วก็ วี เอส นะคะ ยู เอส อ่า เอ ยู ดี ยู เอส ดี นะคะ คู่นี้ก็จะวิ่งทางเดียวกันนะคะ ก็คือถ้าขึ้นก็คือขึ้นด้วยกัน ถ้าลงก็ลงด้วยกันนะคะ ตรงนี้คู่ต่อมานะคะก็จะเป็น Gold นะคะกับอ่าอ่า วี เอส นะคะ New Zealand ยู เอส ดี นะคะ อันนี้ก็ขึ้นก็ขึ้นด้วยกัน ลงก็ลงด้วยกันเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในตัวของ Gold นะคะ แล้วก็ในตัวของ Euro นะคะ ยู เอส ดี นะคะ ขึ้นก็ขึ้นด้วยกัน ลงก็ลงด้วยกันนะคะ ทีนี้มาดูวิ่งตรงกันข้ามกับทองบ้างดีกว่าค่ะ ถ้านะคะทองคำนะคะกับ ยู เอส ดี Franc นะคะอ่าถ้าทองขึ้นอ่าในตัวของ ยู เอส ดี Franc ก็จะลง โอเคไหมโอเค ต่อมา ต่อมาก็คือจะเป็นในตัวของ Gold นะคะ กับในตัวของ ยู เอส ดี Canada โอ้โห บอกเลยคู่นี้ชอบมากๆ ถ้า Gold ขึ้น Canada ก็ลง ถ้าอ่า Gold ลง Canadian กับ ยู เอส ดี ก็ขึ้น โอเค ต่อมาก็เป็น Gold กับ อ่า ยู เอส ดี บาทนะคะ ไทยบาทนะคะ ถ้า Gold ลง ยู เอส ดี บาทขึ้นนะคะ ถ้า Gold ขึ้น ยู เอส ดี บาทลงนะคะ อยู่ที่ความแข็งค่าอ่อนค่าของของของค่าเงินณตอนนั้นด้วยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เนาะก็จะไปดูที่กราฟได้เลยนะคะ แล้วคู่สุดท้ายนะก็จะเป็น ยู เอส ดี นะคะ กับธนบัตรนะคะ ยู เอส สามสิบ ปีนะคะ ก็วิ่งสวนทางกัน แต่บางครั้งก็จะวิ่งตรงข้ามกัน ก็คอยเช็คดูรายละเอียดด้วยแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดไม่มีข่าวนะคะ ถ้าไม่มีข่าวนะคะ ก็จะวิ่งตรงกันข้ามกันอย่างชัดเจนเลย อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆที่จะเอามาฝากนะคะสำหรับเทรดเดอร์นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการเทรดการลงทุนนะคะ หรืออยากให้มี guideline มีคนพูดคุยในกลุ่มเรามีซิกนะคะ แล้วก็มีแนวทางการเทรดให้มีวิเคราะห์ข่าวให้นะคะ ก่อนข่าวออกตลอดเลยนะคะ เทคน้องเทคคนเดียวมันเหงามาเทรดด้วยกันดีกว่านะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ เอ ซี หนึ่งสี่สอง แล้วถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้ว